สวัสดีครับท่านผู้ชม ดูดิใครมารอใน Discord อะไอโอท่าซ้ายนี่หว่าคลิปก่อนอะเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับมันนะครับเฮ้ยมันมารอล้างแค้นผมแน่เลย เฮ้ยโหลโอ๊ตมาทำอะไรอะฮะ
ไอ้สัตว์กูโอ๊ตท่าทราย
อ่ะ
กูต้องการมาล้างแค้นกับมึงนี่ไง
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงจะไหวหรือเปล่ารอบนี้
มึง ไอ้สัตว์กูไหวอยู่แล้วรอบที่แล้วกูอ่อนให้ไอ้สัตว์กรรมการมันโกงมึงอะซื้อกรรมการไอ้เหี้ย
ซื้ออะไรเฮ้ยปัญญาอ่อนอะเข้าเกมมาเข้าห้องมา
ใครก็รู้ ไอ้สัตว์มาดิเลขห้องมาเลยกูรออ่ะ วันนี้กูต้องได้ล้างแค้นกับมึงไอ้สัตว์
อ่ะ
เดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่กูบอกไว้เลยไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เก่งอ่ะ
แล้วมึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ รอบก่อนก็แพ้กู
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูอ่อนให้กรรมการมันโกง
เอา เอากดดิ โกงอะไรครับอย่าบ้าอย่าสโลโฟเลยอ่ะฮะ
ข้ออ้าง มึงเยอะนะเนี่ย
ไอ
ข้ออ้างมึงเยอะจริงๆเดี๋ยวมึงได้เจอกู
เอ้ยไอ้กูถามหน่อยตอนนั้น มึงติดคุกเลยนะ คุกอะไร
ไอ้เหี้ย
คุกที่ไหนฮะ
ไว้หนุ่มปทุมกูจะบอกให้
ไว้หนุ่มปทุมเหรอฮะกูนึกว่าติดอยู่แถวบางขวาง
เออ บางขวางกูก็ไปมาแล้วกูเยือนมาหมดแล้วไอ้สัตว์กูบอกไว้เลยกูเนี่ยหัวเรือ เข้าใจอะ
อ่า
หัวเรือไม่ใช่หัวเรือธรรมดาไอ้สัตว์กูบอกเลยหัวเรือสำเภายักษ์ใหญ่
คนรั่ว
เหี้ย
สำเภาเลยมึงหลอนอะไรฮะมันยาอ่อนเปล่าเพ้อฝันบ้าบอเลยวะ
วันเนี้ย เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยววันเนี้ยมึงเจอนักเตะหน้ากากสองตัวของกูอ่ะไอ้สัตว์มึงได้เจ็บจี๊ดแน่
ไหนขอดูดิ เชดเอ็มบัปเป้โอติมเฮงรั่วจัดเลยหน้ากากอ่ะหน้ากากก็กากเหมือนมึงอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็ได้เจอกูเซฟอ่ะเอมิลีโนมาร์ติเนสอ่ะมึงรู้จักไหม
ไม่รู้จักอ่ะรู้จักโฟลัมบโฟลัมฟัสอ่ะโฟลัมฟัสโซโลเลอ่ะ
เฮีย เดี๋ยว
ภาษา
บอเดอร์
ฮะ
ระเบสมเตอร์นะ
ใช่
ไม่รู้จักเลยว่ะไอ้เฮียมึงใครเนี่ย มึงหมายถึงใครเนี่ย
ลูมินิเก้เพื่อน เองเป็นเพื่อนนี่ได้ปะเนี่ยฮะ
เน็ก
เราเป็นเพื่อนกันได้เปล่า
โอ้
ฮะ
อะไรอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่าเพื่อนไอ้ขี้คุกโอ้ยหยอกหลอกเล่นครับ
มึงเนี่ยกูต้องเป็นศัตรูไอ้สัตว์ตลอดไปชีวิตเนี่ย
ฮะตะคูอะไรเฮ้ย ไรล่ะ
มึงต้องโดนกูยิงอ่ะเข้าใจอ่ะวันเนี้ย
อ่ะ
กูมาจัดเต็มจัดใหญ่อ่ะ
เฮ้ยทำไรอ่ะลุงกูว่ารอบเนี้ยมึงแพ้กูทรงไม่มีเลยว่ะมึงทรงไม่มีเลยนะเว้ยโดนนิโก้วิลเลียมอ่ะ
มึงโอยเลี่ยมอะไร อะไรไม่มีอะไรไอ้เหี้ยมึงทำอะไรได้เนี่ยเห็นไหมบอลมันออกข้างเนี่ย
อ่า แล้ว
บ้าไปแล้วมึงเนี่ย
บ้าแหละครับเฮ้ย
ลามีนยามา รู้จักลามีนยามาว่าเนี่ยเอ็มบัปเป้
ไม่รู้จักเว้ยเนี่ย แอนดูโรเบอร์สันอ่ะ
โอ้กรรมการโอ้โหเล่นแรงตลอดเลยว่ะแม่งชอบซื้อกรรมการกรรมการแม่งแช่ง
รู้จักเป้าซันโซโฟโคลัมเบียซันโซโฟโคลัมเบียปาเบอร์เดเอสโกบาเพื่อนฮะ รู้จักป่ะเพื่อน
ไม่รู้จัก
สรุปเองเป็นเพื่อนนี่ได้ปะเนี่ยฮะ
กูไม่เป็นเพื่อนมึงกูบอกอยู่นี่ไง
กูจะเป็นเพื่อนกับมึงอ่ะกูจะเป็นเพื่อนกับมึงอ่ะไม่ได้เหรอ ไอ้ปัญญาอ่อน
ไม่ได้ ไอ้สัตว์มึงเป็นแค่ศัตรูกับกูคนอย่างมึงก็ต้องโดนกูเหยียบ
ศัตรูอะไรเฮ้ย รั่วจัดเลยเราเนี่ย
เข้าใจอะ คนอย่างมึงต้องโดนกูเหยียบย่ำอะ
โอ้โหล้ำหน้าโอ้โหถ้าไม่ล้ำหน้านะมึงโดนมึงโดนไงมึงโดนไงเออแล้ววันนี้กูเต็มระบบอ่ะอ่ะ
ล้ำหน้าโอ้โหเล่นอะไรของมึงเนี่ย เป็นระบบได้แค่นี้เองเหรอ อะ
เต็มระบบหมดอ่ะ
ขอเยอะๆกว่านี้ได้ไหม
ได้ครับได้เอ้ย
เป็นได้แค่นี้คือไม่ไหวนะ เดี๋ยวรู้จักงอดีเนี่ย
เนี่ยคาฟูอ่ะไอ้เหี้ยคาฟูโลตัสเอ็นพาร์คโฟอ่ะอยู่รู้จักปะ
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรลูกนี้ไม่มีอะไรนะโอ้
นี่ไงมึงงงดิมึงงงดิไอ้เหี้ยลูมินิเก้อะ
ไอ้เหี้ย
เห็นมาลูมินิเก้แซ็กโซเนสโลวาเกีย ดิยูซีด
โอ้ยแม่งโกง
ตัวอะไรงงดิงงดิเห็นน่ะ
เนี่ย
เบอร์คาร์ดอะเบอร์คาร์ดเล่นอะกูระดับไหนแล้วเฮียมึงระดับไหนอะมึงระดับคุกไอ้เฮียกูระดับนี่
โอ้ แม่ง
คนปกติ
ศาสตร์มันยังเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับผมทหาร
รั่วเลย
เดี๋ยวมึงโดนกู เปิดเข้ามาลูกเนี้ยวิกเตอร์โอซิมเฮง
เดี๋ยวกูแจ้งตำรวจด้วยจบเกมเนี่ยเคนะบ้านมึงอยู่ไหนอะฮะ
ไม่รู้หรอกกูบอกไม่ได้วะโทษที แค่รู้ว่ากูอยู่ท่าซ้ายก็พอละ
ท่าทรายอะไรเฮ้ยรั่วเลย
กูรุ่นใหญ่อยู่ที่นี่แค่นั้นแหละ
มึงมีลูกน้องบ้างปะลูกน้องอะ
กูจะยิงมึงก็ได้
ฮะมึงมีลูกน้องไหม
มันเหมือนไก่ในกระบอก ไอ้เหี้ยเพียบอ่ะกูบอกเลย
เพียบไง
ไอ้พักแค่นั้นแหละ
มึงบอกมันหนึ่งหนึ่งกูได้หมดอะลูกน้องมึงอะ ไอ้โอท่าทราย
มึงไม่ บอกไอ้เหี้ยมึงเจอกูเนี่ย
อ่า
ยังไม่ไหวกูเลย
เนี่ยรอบนี้เอานิโก้วิลเลียมลงมึงจะไหวกูปะวะ
เหี้ย
ดูดิ
เนี่ยมึงทำได้นิโค
ก็คือเจอหลาดอะไรเฮ้ยกูได้เตะมุมมึงหลอดอะไรอะ
ไอ้เหี้ยมันทำอะไรได้เตะมุมมึงอ่ะฮะ
corner kick ไง
มันกินได้ไห ม
and the six solo อ่ะ
อันนี้ซิกโซโล่อันนี้ซ็อกโซแซกอ่ะ
นี่ไงซอกโซแซก and แซกโซเซีย
ไอ้เหี้ย
ดีซีเดอะ corner kick อ่ะ and the big big show อ่ะฮะ you know big show โบ
ไอ้เชี่ยแม่ง ตอดเลยคุยแม่งมีสูตรเปิดมุมแม่งเปิดโปรปะวะเหี้ย
ไอ้เหี้ยรั่วจัดเลย กูเห็นรูปมึงเนี่ยทำไมหน้ามันเหมือนฝรั่งอย่างวะฮะกูถามมึงดิ
ไปกูว่า ไอ้เหี้ยก็กูลูกครึ่ง
กูถามมึงจะหนีไหม
กูลูกครึ่งซอกแซกกะละแก๊กน็อกแม็กอะ
นอกแนกอะไรเฮ้ย
รู้จักไหม สัส แค่นั้นแหละ เอ็มบัปเป้
เนี่ยมึงรู้จักว่าซาลิบาแอนด์แซมบิมเชีย
เลี้ยงออกตลอดเลยนะ
แซมบิมเชีย มึงหลอนอะไรอ่ะโลกอย่าโลกดิเฮ้ยมึงเจอซาลิบาแอนด์แซมบิมเชียมึงงงเลยเหรอ
ตัวเลื้อนน่ะดิตัวนั้นอะ
และชิมบ้ารู้จักอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งโกงกูตลอดห่วย
โกงอะไรโกงอะไรเฮ้ยอย่ารั่วดิเราอ่ะ มึงงงนี่มึงจะหลอดม่วงอะไรมึงเล่นเป็นปะเนี่ยฮะมึงเอาจริงหน่อยดิเฮ้ย
นี่ก็
ดูดิ
ตัวจริงตลอด
ดูดิมึงเบียดใครมึงเบียดใครมึงมาเบียดใคร กูบอกให้มึงนั่งมึงนั่งลง มึงนั่งลง
ตัวกระจอกนี่ บอกไปเลย
มึงนั่งลงเฮ้ย มายิงกูทีมึงมาบุกกูทีมึงเล่นแผนอะไรเนี่ยปัญญาอ่อน รั่วจัดเลยเราเนี่ย
บุกมึงอยู่นี่ไงมึงไม่เห็นเหรอ
บุกไรเฮ้ย
ตามบอด
มึงเห็นไหมเนี่ยกูทำอะไรอยู่อะ
เหี้ย
ฮะ
กูยิงให้ดูเนี่ยรอดูเลย
กูมาตบมึงอยู่นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย
ปาดก็รอแป๊บนึงดิกูกำลังบุกเนี่ย
หลอนจัดเหรอจะมาแก้ได้แค่นี้เองเหรอวะฮะ รั่วเลยเราอะเล่นเป็นปะ
ไอ้สัตว์มึงเจอ
ดูดิ รั่วจัดเลยเจอหลาดอะ มึงเอายาเมามาเล่นในนี่นะ SS อะใครเขาสอนมึงมาเล่นเป็นเปล่า รั่วเลยเปิดงั้นน่ะให้กูสอนเปล่า
ไอ้สัตว์มาเล่น กูเล่นเป็นจบปะ มึงได้รู้ไอ้สัตว์ครึ่งแรกครึ่งหลังหนังคนละม้วนนะมึงรู้จักอะ
อ่า ไม่ได้มีหรอกครับหนังคนละม้วนอะ
กูจะจัดการ
เอากูอยากเจอมิสเตอร์เบอร์เกอร์วันนี้ไม่มีเลยเหรอมิสเตอร์เบอร์เกอร์อะฮะ
มิสเตอร์เบอร์เกอร์เครื่องนั่งเขากินเบอร์เกอร์อยู่บ้านเขาไอ้สัตว์เขามาไม่ได้
เออ
ติดภารกิจ เขาก็เสียไปแล้ว วันนี้มึงต้องเจอกับลูก้ามอนดิกของกูเข้าใจอะ
มันดิกไหนอะ
ติ๊กท็อปเซิร์ฟ
ฮะ เซิร์ฟอะไรอีกฮะเซิร์ฟเด็กอะ
เซิร์ฟนี้อ่ะเดี๋ยวมึงโดนเนี่ยเดี๋ยวมึงรู้
รั่วเลย นี่ไงมึงเล่นเป็นเปล่ามึงอยู่
โอ้เจ้า
rank เนี่ยอยู่ rank อะไรกูถามดิมึงอยู่ rank อะไรเนี่ย
กู rank division 1อะไรอะ
เฉดทำไมตึงยังไงเราอะ
กับสาม อ่ะไอ้เหี้ยก็ธรรมดา
ดีหนึ่งแต้มเท่าไหร่เราอะแต้มเท่าไหร่
แต้ม3,200
3,200เลยมึงบ้าเปล่ามันไม่มีรั่ว พูดไปเรื่อยไม่เมื่อยมั้งหรอฮะ
อ้าว 3,200ไง
รั่วจัด
ทำไมกูจะเป็น top เซิร์ฟได้ไง
เช top เซิร์ฟเลยฮะ
บ้าปะเนี่ย เออก็กูเนี่ย pro player ไอ้สัส
มึงออกคุกมามึงเป็น pro player เลยเหรอ
เอาไอ้เหี้ยลากูเหลือมึงจะให้กูทำไง
<laughs> มึงออกคุกมากี่ปีแล้วเพิ่งหรือเพิ่งออก
ต้องใช้ กูหล่อไปก่อนเลยมึงอะ
โอเมสซี่ปีกซ้ายใครเขาสอนมึงบ้าว่ามึงเล่นเป็นมะเนี่ยเฮ้ยเมสซี่ปีกซ้ายไม่มีในพจนานุกรมนะเว้ย
ฟิกเกอร์ซิ
รั่วจัดเลย
ไอ้สัตว์ ไงกูต้องการจะจดมันขึ้นมาใหม่
มันไม่มีหรอกครับ เนี่ยมึงโดนก่อนเลย เดี๋ยวดูเจอหลาดมึงนะ ปั๊บเห็นมางงดิมึง
ตลอด ไม่งงไม่งงไม่งงวิ่งตามอยู่ตลอดนะ
เนี่ยกูหลอกอีกเอ้ย ลั่นลั่นลั่นโทษทีโทษที
โอ้โห
ลั่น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 
เป็นคน ใช่เน่าเลยเล่นแบบนี้
รั่วเลยมึง
เสียได้
บุกหนึ่งขีดเลยเหรอกูบุกด้วย
กูหนึ่งขีดอะไร
รั่วเลยทำทรงบุกหนึ่งขีดไอ้เหี้ยเล่นเป็นเปล่าวะ โอ้ชิลูเหี้ยคิดว่าจะยิงกูได้รอบเนี้ย
มันบุกในขีด
รั่วเลย
ชิลูกกูก็ยิงได้ตลอดแค่นั้นแหละ
อันนี้เอ็มบัปเป้มารีหรือเปล่าเนี่ย
นี่อ่ะโดนเนี่ย
มั่ว
เออ
อะไรเฮ้ย
โอ้โห แม่งชนกูอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งกรรมการแม่งก็ไม่นี่เลยแม่งเล่นแรงตลอดไอ้เหี้ยเล่น
มึงอ้างกรรมการอีกแล้วมึงอ้างกรรมการไม่ได้นะเว้ย จะอ้างแต่กรรมการน่ะ บ้าหรือเปล่าฮะลุง
เมื่อกี้แม่งแฮนในสัตว์แม่งเอามือจับบอลเลยกูเห็น
เฮ้ยแฮนด์อะไรมึงมันเกมฟุตบอลไม่มีแฮนด์บอลมึงหลอนอะไรครับเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่งแฮนด์ชัดๆไอ้เหี้ย
หลอนจัดเลยเราเนี่ย
โอ้โหคนลำเอียงเลยตลอดเลย
อ้างแต่กรรมการมึงบ้าเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงก็ไปสัตว์มันไม่ใช่ฝีมือมึงถูกปะล่ะไอ้เหี้ยมันเป็นฝีมือกรรมการ
ฝีมืออะไรเฮ้ยกูเตะมุมเข้ากูยิงมึงได้มึงทำอะไรกูได้อะหายไปจ้าอ่อน นี่ไงดื้อเกือบโดนอีกมึงเกือบโดนอีกเอาง่ายๆ
ทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวมึงเจอ corner kick อะเดี๋ยวฟิกโชว์พักอะเฮีย
เนี่ย รู้จักปัดไทยเดินลิกอะ
เนี่ยเดี๋ยวมึงเจอ corner kick อะบัตเทเดลิกมึงก็อยู่ไหนไม่รู้อะเดี๋ยวกูโดนอีกอะโดนอีกอะมึงโดนอีกอะเนี่ยโอ้โห
ไหนอ่ะ เนี่ยแข็งเป๊กอ่ะแค่นั้นเนี่ยไมคอนอ่ะ
แข่งไรเฮ้ย เนี่ยไร้กาดมึงงงดิมึงงงดิ คือไร้กาดตัวเดียวเข้ากับกองกลางทั้งทีมอะไม่ไหวอะยังไม่ไหวอะ
เนี่ยแจ็คโจ้เหรอบัสโจ้เหรอ ไปชิลูปิ โอ้ชิล
รั่วเลูยโดนน้ำมันทันลบอีก โอ้โหไอ้ยันหลอกเด็กเอ้ยพาววะ ก็กูซื้อกรรมการมึงร้องดิเฮ้ยใบแดงกูไม่ได้เฮ้ย
ก็เลย โง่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 โดนกูโดนกูไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮียเดี๋ยวกูเปลี่ยนโกก่อนไอ้เฮียเอ้ยรั่วจัดเลยกรรมการไม่อยู่ข้างกู
โง่ ไม่ เอาไอ้เหี้ย
จะรั่วจัดเลยว่ะเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอเวียเจอเนต้าเนี่ยเป็นโกเนี่ย
โง่จะ แต่มึงเจอกูปั่นนะเนี่ย
นี่รั่วจัดเลย
เล่นแบบนี้ก็โดนกู
แม่
ฟรีอ่ะแต้มฟรีกูชอบเข้าใจฮะ
แต้มฟรีอะไรมึงตามกูไม่ได้หรอกกูนำอยู่ 2-0 น่ะทำอะไรกูได้
ไอสัตว์โดนกูแก้เกมเดี๋ยวมึงรอดูเลย
อ่า
ส่งตัวมาละ พร้อมจะจัดการมึงทุกเมื่อ
ได้เสมออ่ะคือ มึงลากฟรีคิกให้มือมันนิ่งๆก่อนนะเคียเดี๋ยวมึงมาลากให้กูดูหน่อยนะรีบๆกดเลย
ไอ้ มือกูนิ่งสุดในเซิร์ฟนี้แล้วกูจะบอกไว้ให้สัตว์ pro player เขายังรู้จักชื่อกูเลย
<laughs> เอวท่าทรายนะ
สัตว์กูจะบอกไว้ให้เหี้ย เจอเซอร์จินโญ่กูหน่อยกันไอ้ นี่สามเหลี่ยมทอง
รั่วยังยิงชนคานอยู่เลย
โอ้ยสามเหลี่ยมทองคำ ฟรีโอ้โหแม่งฮาเล่นว่ะเดี๋ยวแม่งเจอกูเนี่ยฮาเล่นอ่ะ กูเลยอ่ะมึงรู้จักอ่ะ
<laughs> รั่วเลยกูกูเลยย่าเหี้ยเหมือนมึงอะกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่อะ ไอ้ the chicken sneaky go อะ
ลูก
you know bro sneaky go อะ
and the top e-sport and the East year is now อ่ะไอ้สัส
กูถามมึงเนี่ยมึงเป็นเพื่อนกูได้ไหมเนี่ยฮะ ไอ้แซกโซโฟน
เป็น
แซกโซโฟนโอ้โหท่าวัดเอ้ยกูได้หมดทั้งท่าวัดอะ
บอกเลย เขาแม่ง
มึงไปเรียกมามันหนึ่งกับกูเรียงตัวได้นะมึงไปเรียกมาเลยอะ
เต่าอะไรเร็ว
ลูกน้องมึงเคปะ
ไอ้สัส กูยังไม่ได้เก่งหรอกกูบอกไว้ให้พรุ่งนี้ยังมีเสมอ
อ่า ได้ครับ
วันพระไม่ได้มีหนเดียวมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ย
ใช่ ใช่
วันนี้เป็นวันพระกูให้มึงชนะไปแล้วกัน
โอเคครับ
อวยแพ้เป็นพระเว้ยชนะเป็นมาร
เชดเอาแล้วมึงเป็นเพื่อนกูได้ไหมเนี่ยสรุปมึงอายุเท่าไหร่อ่ะฮะไอแซคโซโฟนโคลัมเบีย
กูอายุ23กูจะบอกไว้ให้
เชดมึงก็เป็นเพื่อนกูได้นี่
แต่ตัวตึง กูติดคุกตั้งแต่อายุ7 ขวบกูจะบอกไว้ให้
ติดคุกอะไรมึงบ่นอะไรมึง คนรั่วคนดูทั้งมันทั้งผมนะคลิปนี้ก็เจอประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอยากให้ผมไป1-1กับมันอีกก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับไปแล้วไปละ